แม่คะ ชาค่ะ มีอะไรเหรอคะแม่ ทำไมถึงใจลอยนัก แม่สงสัยว่า เอาบา จะได้กินอะไรหรือยังนะ ไม่รู้ว่าพวกนั้นน่ะ จะทำยังไงกับเธอบ้างแล้วเธอจะต้องทนอะไรบ้าง
สันสคามานี่สิมานี่เร็ว ไม่ต้องห่วงหรอกนะเอาบาน่ะ แต่งงานกับคนรวยเธอแต่งงานกับคนที่เธอเลือก เขาก็รักเธอมากด้วย ยังไงเธอก็มีความสุขอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ สันสคาบอกไปสิ ว่าเอาบาน่ะเป็นยังไงบ้าง บอกไปเลยสิ ไปที่บ้านมาแล้วใช่ไหมล่ะ เอา พูดเลยสิ
จะให้ผมพูดยังไงล่ะป้าให้ผมพูดยังไง ถึงเธอจะเป็นสะใภ้ของสเวนบาเวน แต่เธอต้องอยู่ในห้องเก็บของ เหมือนกับห้องนักโทษเธอไม่มีสิทธิ์รักษาสัมพันธ์กับครอบครัว เธอถูกปฏิบัติเหมือนกับคนใช้ ตอนที่เราไปรับเธอน่ะ
ฉันบอกเหตุผลกับพี่ไม่ได้ แต่ฉันไปด้วยไม่ได้ค่ะ
เธออยากจะมา เธออยากจะมาเจอกับทุกคน และตอนที่เราไปรับเธอน่ะ เธอก็ร้องไห้ เธอขอร้องแต่ไม่มีใครฟังเธอเลย
พ่อไม่ให้สิทธิ์กับเธอ เธอก็ไม่ต้องไปฟังพวกเขาหรอกนะ
ยาเหรอ ฟังนะ ชยาม หยุดก่อน ส่งนี่มาให้ฉัน
นี่คือสภาพของคนที่ใส่สร้อยราคาเป็นล้านเหรอ มาหาของในถังขยะ <laughs>
พ่อคะ หนูว่าเธอคงอยากจะหาเงิน จากถังขยะบ้านคนรวยละมั้ง อืม <laughs>